มิน พีชญา หอบดอกไม้ร่วมยินดีเบลล่าในการเปิดธุรกิจใหม่ สวยเก่งครบเครื่องจริงๆสำหรับเบลล่าราณีนางเอกสาวคนดัง ที่ก่อนหน้านี้ได้เปิดตัวธุรกิจใหม่ ที่มีเพื่อนพ้องในวงการต่างไปร่วมแสดงความยินดีกันเพียบ กับธุรกิจคาเฟ่ดีไซน์สวยเก๋ ซึ่งล่าสุดหนึ่งในดาราที่ไปร่วมยินดีนั่นก็คือนางเอกต่างช่อง มิน พีชญา ที่ได้เดินทางนำดอกไม้ช่อโตไปร่วมยินดีถึงที่ และอุดหนุนเต็มไม้เต็มมือ พร้อมเขียนแคปชั่นระบุว่ายินดีด้วยนะ ร้านน่ารักมาก เฮงเฮงรวยรวยปังปัง ซึ่งสาวเบลล่าก็มารอต้อนรับอย่างอบอุ่นเป็นกันเอง ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามากดไลค์เพียบ ไม่รู้ว่าทั้งคู่ไปสนิทกันตอนไหน เพราะอยู่ต่างช่อง แต่ก็มีความน่ารักด้วยกันทั้งคู่เลยสำหรับมิตรภาพดีๆ